ช่วง Gadget of the Week สนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต รุ่นแรกที่ Sueching อยากจะแนะนำก็คือเจ้า Beats by Dre รุ่น Pill ซึ่ง Beats ได้ส่งมาให้ Tech Fix ทดลองใช้ดูค่ะ ตัวนี้เป็นสีชมพูหวานแหววที่มี Nicki Minaj นักร้องเพลงฮิปฮอปขวัญใจชาวอเมริกันเป็นพรีเซนเตอร์ รูปร่างหน้าตาชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเหมือนกับเม็ดยาทรงแคปซูล มาพร้อมกับลำโพงสี่ดอกค่ะ ปุ่มการใช้งานก็เรียบง่ายเข้าใจได้ในครั้งแรกที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิด ปุ่มเพิ่มหรือลดเสียง ช่องเสียบแจ็คทั้ง in และ out และช่อง Micro ยู เอส บี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ที่ชาร์จครั้งหนึ่งก็ฟังติดต่อกันได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ วัสดุค่อนข้างแข็งแรงแต่น้ำหนักเบา ขนาดก็ประมาณไฟฉายขนาดเหมาะมือสักกระบอกเท่านั้นเอง การเชื่อมต่อแบบไร้สายใช้บลูทูธ สองจุดหนึ่ง พระเอกของมันก็คือการเชื่อมต่อแบบ เอ็น เอฟ ซี ที่ Sueching สามารถใช้ Nexus เซเว่น ของ Sueching ซึ่งมี เอ็น เอฟ ซี ด้วย แตะไปที่สัญลักษณ์ เอ็น เอฟ ซี เพื่อเชื่อมต่อกันแบบง่ายๆได้เลยค่ะ หากคุณผู้ชมเป็นนักฟังเพลงหรือแฟนๆ gadget เพลงก็น่าจะทราบดีนะคะว่า Beats เป็นของ ดอกเตอร์ Dre โปรดิวเซอร์เพลงฮิปฮอปชื่อดัง และไม่ว่าจะเป็นหูฟังหรือลำโพง ก็ถูกทำตลาดด้วยเพลงฮิปฮอปจนทำให้เกิดความเชื่อใจว่า Beats คือตัวเลือกหากคุณฟังเพลงฮิปฮอปที่มีเบสหนักจังหวะตึ๊บๆ แต่เชื่อหรือไม่ว่า Sueching และทีมงาน Tech Fix กลับคิดว่าเรื่องเสียงเบสในเจ้า Pill ไม่ใช่เรื่องเด่นเลยค่ะ ลองฟังเพลงแนวเต้นรำที่ Beats สังเคราะห์ตูมๆก็ได้เสียงกลางและแหลมออกมาเป็นหลัก ยิ่งเพลงที่เครื่องดนตรีเยอะๆ ทีมงานของเราที่เป็นนักฟังเพลงถึงกับบอกว่าแสบหูมากกว่าจะไพเราะค่ะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนัก ถ้าหากคุณต้องการแบ่งปันฟังเพลงร่วมกับคนอื่นในปาร์ตี้เล็กๆระหว่างท่องเที่ยว
Oh no, did I get too close? Oh, did I almost see what's really on the inside?
Beats Pill กับเซอร์ไพรส์เราเมื่อลองกับเพลงประเภทขับร้อง ไม่ว่าจะเป็นเพลง Oldie หรืออะคูสติกและแนวมินิมอลลิสต์ปรากฏว่าไพเราะเสนาะหูเอามากๆ สมมุติว่าไปเที่ยวไกลบ้านและเหนื่อยมาทั้งวัน คุณผู้ชมก็สามารถเปิดเพลงฟังเสียงนักร้องแบบลอยๆ เบาๆ เคล้าบรรยากาศได้อย่างเหมาะเหม็งเลยค่ะ
You say you
อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยราคานำเข้าที่ค่อนข้างแพง ผู้ที่เลือกใช้ Beats Pill ลำโพง Wireless แบบพกพารุ่นแรกของ Beats ก็น่าจะเป็นแฟนประจำหรือผู้ที่มั่นใจในแบรนด์และสไตล์ของค่ายนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าอันที่จริงแล้วก็มีลำโพง Wireless คุณภาพใกล้เคียงกัน ในราคาที่ย่อมเยาวกว่าให้เลือกในท้องตลาดหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยทีเดียวค่ะ รุ่นที่สองเป็นยี่ห้อ Braven รุ่น บี อาร์ วี วัน ซึ่งรูปร่างหน้าตาเนี่ย ซูชิงยอมรับนะคะว่าเห็นแว็บแรกไม่คิดว่าจะเป็นลำโพงค่ะ มันน่าจะวางอยู่ใกล้ๆกับเต็นท์พักแรม กระติกน้ำทหารและโน่นนั่นนี่ที่ลงท้ายด้วยคำว่าสนามทั้งหลายได้แบบไม่ขัดเขินเลยค่ะ วัสดุของตัวลำโพงเป็นยางแข็งๆที่บุไว้เพื่อกันน้ำและกันแรงกระแทก เวลาใช้งานมันในทริปการท่องเที่ยวแบบลุยๆ เช่นการตั้งแคมป์กลางแจ้ง หรือระหว่างทำกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆค่ะ ด้านหลังมีฝาเกลียวปิดป้องกันช่องต่อ ไมโคร ยู เอส บี และช่องเสียบแจ็คสำหรับ Audio In ข้างในมีปุ่มให้กดเพื่อดูสถานะของแบตเตอรี่ด้วยค่ะ บี อาร์ วี วัน เชื่อมต่อแบบไร้สายกับ Smart Device ด้วย Bluetooth เท่านั้น ไม่มี เอ็น เอฟ ซี เหมือน Beats Pill และมีลำโพงสเตอริโอ สอง ดอก ซึ่งทำให้ราคาต่ำกว่ากันพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ Sueching ลองฟังด้วยเพลงหลากหลายแนวนะคะ เริ่มด้วยเพลงป๊อปก็ขับเสียงออกมาได้ดี แต่ที่เด่นๆเลยน่าจะเป็นเพลงที่มีรายละเอียดดนตรีเยอะหน่อย อย่างเช่นเพลงร็อกและเพลงสไตล์มินิมอล ที่สามารถฟังเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นได้ชัดแจ๋ว เสียงต่ำและเสียงกลางมาเต็มค่ะ สำหรับลำโพงขนาดนี้ก็ถือว่าน่าทึ่ง แม้ว่าเสียงสูงจะไม่ใสเหมือนกับ Beats Pill ก็ถือว่าได้ย่านเสียงอื่นมาทดแทนได้ดี กำลังกลมกล่อมเลยค่ะ
And capable of making all right decisions and having bad ideas. Now it's three in the morning.
ทีมงาน Tech Fix ที่เป็นนักฟังเพลงคนเดิมก็ระบุว่าภาพในจินตนาการที่ปรากฏในเสียงที่ได้จาก บี อาร์ วี วัน ค่อนข้างโฟกัส ไม่กว้างมากนัก น่าจะเหมาะกับห้องขนาดเล็กๆ หรือการฟังในระยะที่ไม่ไกลนัก หากไม่ได้ใช้กลางแจ้ง การนำมาใช้ฟังคนเดียวในห้องสำหรับผู้ที่ฟังเพลงแบบจริงจังสักหน่อย ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ เรื่องรูปร่างและลักษณะของเสียงที่ได้ทำให้ Sueching คิดว่าน่าจะมาทำตลาดกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ขณะที่ความอึดของแบตเตอรี่ที่ชาร์จครั้งหนึ่งฟังได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ก็ทำให้น่าจะเหมาะสำหรับนักเดินทางขาลุยมากๆค่ะ